New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5
มาในกันตอนหน้า 72 นะครับผมม.4 Flash On English นะครับผม Profession นะครับ Profession ก็คือ เป็นมืออาชีพนะครับถือว่าเป็นอาชีพนะครับ Which will use these things นะครับผู้คนประเภทไหนนะครับที่ใช้สิ่งเหล่านี้ ให้ match the object to the profession ให้จับคู่นะครับวัตถุสิ่งของนะครับนะครับว่า object ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากรรมนะครับ วัตถุสิ่งของเหล่านี้นะครับนะกับ the profession กับอาชีพ actor แปลว่าดาราผู้ชายนะครับผมก็จะคู่กับภาพ G ภาพ G ก็คือได้ตุ๊กตาทองเป็นต้นนะครับ ข้อที่2 director นะครับแปลว่าผู้กำกับนะครับผู้กำกับก็จะคู่กับข้อ F ข้อ F ก็คือ อาจจะหมายถึงเป็นกล่องใส่วัสดุอะไรต่างๆนะครับมีโทรโข่งนะครับนะ เป็นการใช้เพื่อการสั่งออกคำสั่งนะครับให้กับดาราเป็นต้น หรือเก้าอี้อะไรก็ว่าครับใจได้ โอเคครับมาเริ่มกันใหม่นะครับผมนะ Which of people use these things นะครับผู้คนประเภทไหนนะครับที่ใช้สิ่งของวัตถุเหล่านี้ ให้ match the object นะครับให้จับคู่วัตถุต่างๆนะครับ object ในที่นี้แปลว่าวัตถุ อุปกรณ์นะครับไม่ได้แปลว่ากรรมนะครับนะ to the profession นะครับกับอาชีพ actor นะครับอาชีพนักแสดงนะครับก็จะคู่กับภาพ G ก็คือนักแสดงทุกคนก็หวังอยากได้รางวัลตุ๊กตาทองเป็นต้นนะครับ Director นะครับผู้กำกับ ก็จะคู่กับอุปกรณ์ข้อ F นะครับอาจจะเป็นเก้าอี้รอง เก้าอี้นั่ง แล้วก็โทรโข่งประมาณนั้นนะครับ Cameraman นะครับก็คือตากล้องนะครับนะก็ต้องคู่กับกล้องนะครับภาพ A ส่วน Photographer นะครับแปลว่าช่างภาพนะครับนะช่างภาพกับตากล้องนี่ต่างกันนะครับตากล้องถ่ายวิดีโอนะครับ ช่างภาพนี่ถ่ายภาพนิ่งนะครับนะก็ Photographer Painting นะครับนะช่างจิตรกรรมวาดภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็จะคู่กับภาพ C นะครับก็คือจานสี Composer แปลว่านักประพันธ์นะครับนักแต่งเพลงนะครับแต่ง ทำนองดนตรีต่างๆนะครับก็จะคู่ภาพ D นะครับ ส่วน Singer นะครับนักร้องประกอบภาพยนตร์ประกอบอะไรต่างๆนะครับนะก็จะ ประกอบภาพยนตร์นะครับในที่นี้พูดถึงการผลิตภาพยนตร์นะครับก็จะคู่กับภาพ B นะครับ ก็คือนักร้องต้องใช้ไมโครโฟน อันนี้ง่ายๆนะครับไปข้อ2ครับ Match the part-time jobs for teenagers to the press ก็คือให้จับคู่อีกเหมือนเดิมนะครับนะ part time job นะครับ ก็คือทำงาน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรียกว่า part time job for teenagers สำหรับวัยรุ่นนะครับ to the phrases กับวลีต่อไปนี้ A paper boy นะครับเพราะว่า paper boy ไม่ได้แปลว่ามนุษย์กระดาษนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าเด็กกระดาษ <laughs> แต่แปลว่านะครับ ride a bicycle and deliver newspapers นะครับ นั่นก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง หนังสือพิมพ์นะครับ หรือนิตยสารวารสารต่างๆ A shop assistant นะครับ ผู้ช่วยจำหน่ายสินค้าภายในร้าน ในที่นี้ก็คือพนักงานขายของนั่นเองนะครับ ก็คือ serve customer นะครับ บริการลูกค้า Pizza delivery boy นะครับ อันนี้ตรงตัวเลยนะครับ คือพนักงานขับรถไปส่งพิซซ่านะครับ ก็คือ ride a motorbike and deliver pizza นะครับนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็นำพิซซ่าไปส่ง ส่วน baby sitter นะครับ อันนี้แปลว่าพี่เลี้ยงเด็กนะครับนะ พี่เลี้ยงเด็กมีหน้าที่ทำอะไรครับ book look after look after เป็นกริยาวลีนะครับผม แปลว่าดูแลเอาใจใส่นะครับ children แปลว่าเด็กๆนะครับ and play with them แล้วก็เล่นไปกับเด็กด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ ไปต่อข้อ 4 เลยครับเขาบอกว่า now read the text and listen again ตอนนี้นะครับให้นักเรียนอ่านบทความข้างล่างนี้นะครับผมแล้วก็ฟังอีกครั้งหนึ่ง Which ability นะครับ แปลว่าความสามารถอันไหน Does Mr. Girotti says James need for a job ซึ่งมิสเตอร์นะครับ จิโรติได้พูดกับเจมส์นะครับในการ หางาน Write them in the dialogue แล้วก็ให้นำบทสนทนานั้นไปเขียนลงไปใน ความสามารถนะครับ อันนั้นเขียนลงไปในบทสนทนา อันนี้ต้องฟังคลิปเสียงแต่ว่าคุณครูไม่ได้เปิดคลิปเสียงดังนั้นก็เลยเขียนไว้ให้เลยนะครับว่า มิสเตอร์เจโรติกำลังจะหางานอะไรให้กับเจมส์นะครับ หรือเจมส์ไปสมัครงานอะไรนั่นเองนะครับ มิสเตอร์เจโรติสัมภาษณ์เจมส์บอกว่า So James, what can you do? โอ้เจมส์เธอสามารถทำอะไรได้บ้างประมาณนั้นนะครับ เจมส์บอกว่า I'm good at basketball and I can play the guitar. ผมเก่งในการเล่นบาสเกตบอลครับ และผมก็เล่นกีตาร์ได้ด้วย ทำเสียงเป็นเด็กหน่อย มิสเตอร์กิโรติก็บอก yes, but for example, can you ride car?
ไม่นะแต่คือตอนที่ก่อนจะมาสัมภาษณ์นี่นั่งนึกในใจนะเธออ่านแล้วหรือยังนะครับเขาจะรับคนส่งพิซซ่านะครับนะไม่ได้รับนักดนตรีนะครับแล้วก็ไม่ได้รับนักกีฬา ประมาณนั้นนึกในใจนะครับนะนี่คุณครูแปลเสริมเข้าไปคำว่า yes but นี่นะครับ ก็เลยยิงคำถามไปให้เจมส์จะได้ตอบตรงคำถามหน่อยก็คือเธอสามารถขับรถได้ไหมเช่นประมาณนี้นะครับขับรถยนต์นะครับนะ It is important for this job เพราะว่ามันสำคัญมากสำหรับงานนี้นะครับที่เธอมาสมัครเนี่ย เจมส์ก็เลยว่า I can't ride a car but I can ride a scooter บอกว่าผมขับรถไม่เป็นครับ คุณจิรติแต่ผมเนี่ยสามารถขี่สกูตเตอร์ได้นะ I have got a Vespa และฉันก็มีรถเวสป้าด้วย มิสเตอร์จิรสตีเลยก็บอกว่า excellent now โอ้อย่างนั้นสุดยอดมากเจมส์ You know the town center well แล้วเธอรู้พื้นที่ในเมืองนี้ได้ดีหรือเปล่า Can you find the streets easily นะครับ แล้วเธอสามารถที่จะไปถูกต้องไหมนะครับพอเขาบอกว่าถนนไหนอยู่ตรงไหน ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับนะคำว่า can you find street easily หรือแปลตรงๆเลยว่าคุณสามารถไปหาถนนต่างๆได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า เจมส์ก็บอกว่า oh yes I live in King Street ผมอาศัยอยู่ในถนน King It right in the center และมันก็อยู่ในใจกลางของเมืองด้วย I know every street in town ฉันหลับตาก็รู้แล้วนะครับนะว่าถนนไหนอยู่ตรงไหน อันนี้คุณครูพูดให้มัน ดู เป็นกันเองนะครับนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแปลว่าฉันรู้นะครับถนนทุกสายอยู่ตรงไหนนะครับนะไม่ได้แปลว่าฉันหลับตานะ มิสเตอร์เจอร์ติก็เลยว่า fantastic โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเจมส์ Are you good at math และเธอเก่งคณิตศาสตร์หรือเปล่า นะครับ ลองฟังต่อไปนะครับว่าทำไมถามว่าเก่งคณิตศาสตร์หรือเปล่าไม่ใช่ยังไงนะครับกลัวบวกเลขผิด เก็บตังค์ผิดนั่นเองนะครับนั่นก็คือ you need to take the money and give change to customer when you deliver their pizza นั่นก็คือเมื่อเธอนำพิซซ่าไปส่งนะครับเธอจะต้องรับเงินมาด้วยแล้วก็ต้องทอนให้ถูกนะ ประมาณนั้น เจมส์ก็เลยบอกว่า no problemนะครับไม่มีปัญหาครับท่าน I am really good at math ผม เก่งคณิตศาสตร์นะครับนะ ไม่เป็นไร ไม่ผิดแน่นอนนะครับ It's my favorite subject เป็นวิชาที่ฉันชอบมากคณิตศาสตร์ มิสเตอร์เจรติก็เลยบอกว่า Great โอ้ดีแล้วเจมส์ Can you start tomorrow? แล้วพรุ่งนี้ทำงานเลยดีไหมครับ เจมส์ก็เลยบอกว่า Yes, I can พรุ่งนี้ทำเลยครับเพราะเงินหมดกระเป๋าพอดี อันนี้คุณครูเสริมเข้าไปนะครับนะ Of course, thank แน่นอนครับท่าน ขอบพระคุณมาก ๆ ครับผม จบนะครับนะ มาต่อกันเลยครับ hobby and interest interest นะครับ hobby แปลว่างานอดิเรก interest แปลว่าสิ่งที่น่าสนใจ Look at this words ให้นักเรียนดูคำศัพท์เหล่านี้ Which are games and sports ว่าศัพท์ไหนเป็นเกมนะครับ ศัพท์ไหนเป็นกีฬา Which are creative และศัพท์ไหนที่สร้างสรรค์นะครับนะ Make a word web แล้วก็ให้ทำเครือข่ายของคำศัพท์คำว่าเครือข่ายของคำศัพท์ก็คือจัดเป็นหมวดหมู่นั่นเองนะครับ เป็น category ไป นั่นก็คือจัดเป็นหมวดหมู่เกมและก็กีฬา จัดเป็นหมวดหมู่ที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ หมวดหมู่ที่เป็นเกมและกีฬาก็คือ play chess นะครับ เล่นหมากรุก collect card นะครับ สะสมการ์ดต่างๆ do motocross นะครับ ขี่รถ motocross go rollerblading นะครับ เล่น rollerblade เห็นไหมครับคุณครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่าถ้ากีฬาไหนที่ลงท้ายด้วย ng จะต้องใช้ go นะครับ ไม่ต้องไปแปลว่าไปนะครับนะ ให้แปลว่าเล่นนะครับ play snooker นะครับ เล่นสนุกเกอร์ ลูกกลมๆเห็นไหมครับ กีฬาไหนที่ลูกกลมๆให้ใช้ว่า play ส่วนคำศัพท์จากที่เขาให้มานะครับนะนำมาเขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งจัดเป็นหมวดหมู่ที่ให้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คือ make model นะครับทำโมเดลเล็กๆขึ้นมา make clothes นะครับ ก็คือตัดเย็บเสื้อผ้า dance นะครับเต้นรำ sing ร้องเพลง play instruments นะครับ ก็คือเล่นดนตรีต่างๆนะครับ do magic เห็นไหมครับ กีฬาทั่วๆไปให้ใช้คำว่า do นำหน้า ถ้ากีฬา ing ลงท้ายด้วย ing ใช้ go กีฬาที่ใช้ลูกกลมๆใช้ play นอกนั้นให้ใช้ do หมดเลย do magic แปลว่าเล่นมายากลนะครับ cook ปรุงอาหารทำกับข้าวนะครับ write music ก็คือเขียนเพลงนะครับ ประกอบดนตรี ต่อไปมาดูหลักการออกเสียงนะครับนะซึ่งเดี๋ยวคุณครูแปลให้ตรงนี้นะครับนะแล้วมาฟังคลิปเสียงนะครับเขาบอกว่า คำว่า can นะครับ when can is not stressed นะครับ คำว่า can จะไม่ต้องเน้นเสียงนะครับนะ stress แปลว่าเน้นเสียงคำว่า can นะครับคำนี้ไม่ต้องเน้นเสียงก็ต่อเมื่อ I can do it or can you come นะครับนะ ไม่ต้องไปเน้นเสียง The vowel is weak ก็คือเสียงต่ำนะครับนะเสียงต่ำเสียงอ่อน นะครับ แล้วก็ภาษาอักษร phonetic นะครับก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น it can be strong and shown as นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องลงเสียงหนักนะครับนะ อักษร phonetic ก็จะเขียนเป็นแบบนี้ If you want to say it and it appear at the end of the sentence ส่วนมากแล้วนะครับคำไหนที่จะต้องเน้นเสียงนะครับคำนั้นมักจะปรากฏอยู่ท้ายของประโยคนะครับนะ Of course you can นะครับ แน่นอนว่านักเรียนคงจะทำได้แน่นอน It is a strong vowel นะครับ ก็คือออกเสียงสระนะครับที่ เน้นนะครับ strong ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงนะครับ แปลว่าเน้นไปเลยนะครับ เน้นเสียงสระ shown as นะครับ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับนะถ้าเป็นเสียงสระ in negative statement นะครับ ซึ่งมักจะปรากฏอยู่ในประโยคปฏิเสธนะครับ ดังนั้นมาดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาฟังคลิปเสียงกันเลยนะครับว่า can นะครับ pan and hat นะครับ จะออกเสียงอักษร phonetic เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า can't นะครับ plant aren't heart จะออกเสียงเป็นสระอานะครับ ส่วนลักษณะอย่างนี้จะออกเสียงเป็นสระแอนะครับเอาฟังคลิปเจ้าของภาษาดีกว่าครับ
Exercise 8.
A. Can. Pan. An. Hat. R. Can't. Plant. Aunt. Heart.
โอเคนะครับนะ ทีนี้พอมาข้อที่9นะครับเขาให้ เราเอาคำนะครับนะในข้อที่9นี้ไปเติมลงไปในการออกเสียงนะครับ ว่าออกเสียงเป็น อะไร เช่นคำว่า apple นะครับนะก็จะออกเสียงเป็นสระแอ ก็คือ apple นะครับ start นะครับก็ออกเสียงเป็นสระแอนะครับ start โทษทีครับเป็นสระอาครับมาอยู่นี่ครับโทษทีนะครับนะ ออกเสียงเป็นสระอา start แล้วก็คำว่า back นะครับ ก็ออกเสียงเป็นสระแอนะครับ back คำว่า man นะครับ ออกเสียงเป็นสระแอนะครับ man คำว่า tomato นะครับ ออกเสียงเป็น สระอานะครับ tomato นะครับ tomato car นะครับ ออกเสียงเป็นสระอานะครับ car banana นะครับ ออกเสียงเป็นสระอานะครับ และคำสุดท้ายคือคำว่า bat นะครับ ออกเสียงเป็นสระแอ โอเคนะครับ จบหน้าที่ 72
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ